อุ้ยใครจะโชคดีเหมือนเรา ได้กินไก่ทอดที่อร่อย แล้วก็โคตรถูกด้วย เธอวันนี้เราไปซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดหน้าปากซอย ไก่ทอดสตูลอร่อยมากแล้วก็ดังด้วยนะเธอ นี่ทั้งหมดนี้คือ ห้าสิบ บาท เนื้ออกสองชิ้น แล้วก็เครื่องในแบบเต็มๆหนึ่งชิ้น แล้วก็มีกระเพาะอีกหนึ่งชิ้น สี่ชิ้นเนี่ย ห้าสิบ บาทเท่านั้นเธอ แล้วมาดูข้าวเหนียวก้อนใหญ่เนี่ยแค่ห้าบาท บ้าไปแล้ว แล้วก็ขายอย่างเนี้ยทุกเจ้าเลยนะเธอที่สตูลน่ะ เพราะฉะนั้นคนบ้านนอกนะ ถึงแม้ว่าจะมีความเป็นอยู่ไม่ร่ำไม่รวยอะไร แต่เราก็จะได้กินของถูกและอร่อยนะเธอ คลิปนี้ยาวสามนาทีกว่าๆ เพลินๆไปเลยจ้า
No.